เขาว่า เอาส่งคืนให้ทหารเขาไปได้ไหม เขาบอกว่ายินดีเลยไม่มีความต้องการจะเอาไว้ไม่ต้องการใช้เลย คืนได้คืนเลยเหมือนอย่างที่คืนมาแล้วก่อนหน้านั้นที่ได้อาวุธมาจากไทยคมก็คืนต่อหน้าผู้สื่อข่าวไปแล้ว ผมก็ขึ้นไปพูดบนเวทีบอกว่านายพลทั้งหลาย หยุดก่อนมาเจรจาเอาปืนคืนไปเพราะว่าการสลายการชุมนุมที่มีปืนมากมายขนาดนี้เนี่ย มันไม่ได้เกิดใครโมโหโทโสเอาปืนไปยิงสู้กันก็จะเป็นความสูญเสียอย่างมากปรากฏว่าก็ยังไม่ฟังผมอยู่ดีปล่อยให้เหตุการณ์ล่วงเลยไปถึง2 ชั่วโมงกว่าจะมีการเจรจากันผมขอข้ามขั้นตอนการเจรจากัน เพื่อจะบอกว่าการชุมนุมที่ผ่านมานั้นประชาชนไม่มีความต้องการใช้อาวุธไม่ต้องการใช้ความรุนแรงเลยใครก็ตามที่เข้ามาใช้อาวุธ จะ เดียวกับประชาชนไม่ได้ จะถือว่าเป็นฝ่ายเดียวกันกับประชาชนที่มาชุมนุมโดยสงบสันติปราศ